สวัสดีครับพบกันอีกครั้งครับในรายการพระคำนำชีวิตนะครับเช้านี้พระธรรมที่จะหนุนใจเราอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่หกข้อ สิบห้าถึงสามสิบ พระธรรมมัทธิวบทที่หกข้อ สิบห้าถึงสามสิบ ก็เป็นเรื่องราวของเอ่อตะลันนะครับที่เราคุ้นเคยเป็นอย่างดีสิ่งที่พระเยซูเปตรัสเป็นคำอุปมาก็คือคนแต่ละคนที่ได้รับตะลันที่แตกต่างกัน นะครับคนที่ได้รับสิบตะลันเอ่อมีสิบตะลันห้าตะลันแล้วก็หนึ่งตะลัน นะทุกคนก็ตอบสนองกับตะลันที่ได้รับ แตกต่างกัน นะคนที่มีสิบตะลันก็ไปทำมาค้าขายแล้วก็ได้กลับมาอีกสิบตะลัน คนที่มีห้าตะลันก็ไปทำมาค้าขายเช่นเดียวกันแล้วก็ได้กลับมาอีกห้าตะลัน ส่วนคนที่มีหนึ่งตะลันเนี่ยก็กลับเอาตะลันที่ตัวเองได้รับเนี่ยไปฝังดิน นะเมื่อถึงเวลาที่เจ้านายมาจัดการสิ่งที่เจ้านายได้มอบหมายให้เนี่ยเราก็ทราบว่าคนที่มีสิบกับคนที่มีห้าก็ได้รับคำชมเชยจากเจ้านายคนนี้ส่วนคนที่มีหนึ่งตะลันก็ถูกลงโทษนะครับนั่นคือภาพหรือเหตุการณ์ที่เราคุ้นเคยเป็นอย่างดีนะในเรื่องของในเรื่องของตะลันที่พระเยซูคริสต์ยกเป็นคำอุปมาเพื่อที่จะหนุนใจเราให้ ตอบสนองกับสิ่งที่เรามีหรือตอบสนองกับสิ่งที่เราได้รับอย่างถูกต้อง ครับแน่นอนที่สุดสิ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือว่าเราทุกคนก็มีตะลันที่พระเจ้าประทานให้กับเรา ครับเราแต่ละคนอาจจะมีสิบตะลันมีห้าตะลันหรือบางคนอาจจะมีหนึ่งตะลันหรือบางคนอาจจะมีแค่ครึ่งตะลัน นะครับจำนวนตะลันที่เรามีหรือที่เราได้รับเนี่ยมันไม่ได้เป็นเอ่อเหตุสำคัญหรือปัจจัยสำคัญนะครับประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าเราใช้หรือเราจัดการกับตะลันที่เราได้รับอย่างไร นะครับเรามีแบบอย่างของคนที่มีสิบกับมีห้าใช่ไหมครับที่ นำไปจัดการแล้วก็เกิดผล มากขึ้นนะเกิดผลเท่าตัวนะครับจากคนที่มีสิบก็กลายเป็นยี่สิบจากคนที่มีห้าก็กลายเป็นสิบ นะครับนั่นคือแบบอย่างที่เราเห็นส่วนคนที่มีหนึ่งตะลันเนี่ย แทนที่นะพระคัมภีร์ถือว่าแทนที่จะเอาไปฝากธนาคารให้ได้รับผลหรือได้รับดอกเบี้ยแต่กลับนำไปฝังดิน นะครับสิ่งนี้ก็เป็นภาพสะท้อนถึงชีวิตของเราเช่นกัน นะครับหลายครั้งเราก็เป็นเหมือน คนที่มีหนึ่งตะลัน นะเราไม่ได้นำสิ่งที่พระเจ้าประทานให้กับเราเราไม่ได้นำสิ่งที่พระเจ้าประทาน พร ของประทานหรือทักษะหรือความสามารถที่พระเจ้าให้กับเราเนี่ยเราไม่ได้นำมาใช้อย่างเกิดผล นะครับ เราก็เห็นหลายคนที่นำตะลันที่ตัวเองมี จากที่มีสิบก็กลายเป็นยี่สิบหรือจากที่มีห้าก็กลายเป็นสิบนะครับเราก็เห็นภาพเหล่านั้นแต่เราก็เห็นภาพเหล่านี้เช่นกันก็คือคนที่มีหนึ่งแต่กลับนำหนึ่งนั้นไปฝังดิน นะกลับนำหนึ่งนั้นไปฝังดินก็เป็นที่น่าเสียดายว่า แทนที่จะเอาหนึ่งไปทำอะไรบางอย่างเพื่อให้มันมากกว่าหนึ่ง นะแต่กลับไปฝังดินสุดท้ายมันก็เหลือเท่ากับหนึ่ง นะและท้ายที่สุดพระคัมภีร์ก็บันทึกว่า จากที่เคยมีหนึ่งกลับถูกนำออกไปก็กลายเป็นศูนย์ นะครับเป็นภาพที่เราเห็นเหมือนกันว่าเราใช้ตะลันที่พระเจ้าให้กับเราอย่างไร นะครับอย่างที่กล่าวเมื่อสักครู่ว่าเป็นที่น่าเสียดายหลายครั้งคนที่มีสิบตะลัน ก็ไม่ได้นำสิบตะลันที่ตัวเองมีนั้นไปใช้อย่างเกิดผล ไม่ได้นำไปลงทุนไม่ได้นำไปจัดการให้ให้ได้รับผลตอบแทนอย่างคุ้มค่า นะแต่กลับทำเหมือนคนที่มีหนึ่งตะลันก็คือเอาไปฝังดินแล้วก็ไม่ใช้สุดท้ายสิ่งที่เขามีสิ่งที่เขา เอ่อเป็นความสามารถที่พระเจ้าให้กับเขาเนี่ยก็หายไป นะครับซึ่งตัวอย่างเราก็สามารถพบได้ในคริสตจักรของเรา นะครับ สิ่งนี้สะท้อนกลับมาชีวิตของเราเช่นกันว่าเราจะตอบสนองกับตะลันที่พระเจ้าให้กับเราอย่างไร เราจะจัดการกับตะลันที่เรามีบางคนมีสิบบางคนมีห้าบางคนมีหนึ่งหรือบางคนมีแค่ครึ่งตะลัน เราจัดการกับสิ่งเหล่านี้อย่างไร นะเพราะนั้น ก็เป็นประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งที่เราจะต้องตระหนักถึงอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าหลายครั้งเรามักมองว่าเราจะใช้ตะลันในเฉพาะคริสตจักรเท่านั้น นะ เรา หาพยายามหาที่จะหางานรับใช้ในคริสตจักร และบางทีมันก็ไม่ตรงกับสิ่งที่เรามีหรือไม่ตรงกับความสามารถที่เรามี แต่หลายครั้งเราเรามองข้ามไปนิดนึงก็คือว่า พระเจ้าก็ไม่ได้บังคับหรือตีกรอบเราว่าจะใช้ของประทานเฉพาะ ในคริสตจักรเท่านั้นนะครับในสังคมที่เราอยู่ในการดำเนินชีวิตประจำวันใน สภาพการทำงานหรือสภาพการดำเนินชีวิตปกติของเราเนี่ย เราก็สามารถใช้ตะลันที่พระเจ้าให้กับเราได้ นะครับไม่จำเป็นว่าต้องอยู่ในโบสถ์หรืออยู่ในคริสตจักรเท่านั้นในที่ทำงานเราก็ใช้ตะลันที่พระเจ้าให้กับเราได้ในบ้านหรือในสังคมที่เราออกไปเผชิญ เราก็สามารถที่จะใช้ตะลันที่พระเจ้าให้กับเราได้เพราะนั้น ท่าทีในการตอบสนองนะประเด็นอยู่ที่ท่าทีในการตอบสนองกับตะลันที่เรามี นะเรื่องปริมาณก็ไม่ใช่ข้อจำกัดไม่ใช่สิ่งสำคัญ เรื่องสถานที่ก็ไม่ใช่ข้อจำกัดก็ไม่ใช่สิ่งสำคัญเช่นกัน สิ่งสำคัญก็คืออยู่ที่ใจของเราว่าเรามีความปรารถนาที่จะใช้ของประทานที่พระเจ้าให้กับเรานั้นหรือไม่ นะถ้าเรามีความปรารถนาที่จะใช้พระเจ้าก็เปิดหนทางที่เราจะใช้หรือสามารถใช้ของประทานที่ พระเจ้าประทานให้กับเราได้ เพราะนั้นขอพระเจ้าเมตตานำพาเราให้เราเรียนรู้ในการใช้ของประทานอย่างถูกต้อง นะใช้ทุกสถานการณ์ทุกสถานที่ที่เราสามารถที่จะใช้ได้ และเพื่อเราเองจะได้รับ ของประทานหรือได้รับตะลันที่มากขึ้นกว่าเดิม นะนั่นคือสิ่งที่เราจะได้รับถ้าเราใช้อย่างสิ่งที่เรามีอย่างเต็มที่ ครับขอพระเจ้าอวยพรนำพาชีวิตของเราครับ